สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนที่เบลเยียม ดูในสวนของกบมีแต่น้องตุ่นมาขุดรู เครื่องที่เราเอ่อใส่เสียบไว้ในสวนไม่มีแบตเตอรี่แล้ว ก็เลยทำให้ตุ่นวิ่งเข้ามาขุดดินอีกแล้ว ช่วงนี้ที่เบลเยียม หนึ่งอาทิตย์นี้น่าจะมีแต่ หมอกแล้วก็ฝน หิมะหยุดตกไปแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดองศาถึงสิบองศาสิบเอ็ดองศา ไม่หนาวนะคะ บรรยากาศบ้านสวนตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วค่ะ พอดีว่ากบไปเก็บไข่ ดูไข่เบอร์นี้มันใบใหญ่จนตกใจเลยตอนที่เปิดประตู น่าจะเป็นไอ้ตัวที่ ตัวใหญ่ๆกว่าเพื่อนน่ะ เบอร์ใหญ่มากไม่รู้เบอร์ไหนเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าสวน เก็บไข่อีกแล้วค่ะ อากาศวันนี้สิบเอ็ดองศา ไม่หนาวใส่เสื้อตัวเดียว กบจะทำไส้ขนมนะคะด้วยถั่วดำมีแค่นี้เองค่ะในครัว ทั้งหมดนี้น่าจะประมาณสามร้อยกรัมนะคะหรือใครจะใช้ห้าร้อยกรัมก็ได้ค่ะกบจะเอาไว้ทำไส้ขนมปังแล้วก็ทำไส้ขนมซาลาเปาทำไส้ขนมเปี๊ยะได้ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียม ล้างถั่วเราก่อนนะคะ หมดเลย ถ้ามีเม็ดถั่วที่มันลอยขึ้นแสดงว่าเม็ดถั่วเม็ดนี้เน่านะคะ เอาทิ้งเลยค่ะ ล้างจนกว่า พวกเศษฝุ่นเศษอะไรมันจะออกทั้งหมดนะคะแล้วให้ถั่วของเราสะอาดที่สุดค่ะ กบจะล้างสักสองสามน้ำเททิ้งไปเลยค่ะอะไรที่มันลอยๆอยู่มันคือเม็ดถั่วเน่านะคะ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะคะเราก็เทใส่กระชอนค่ะ นี่กบล้างไปทั้งหมดสามน้ำแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทิ้งให้สะเด็ดน้ำนิดนึงเดี๋ยวเราก็ไปต้มน้ำเลยค่ะ พอน้ำของเราเดือดแล้วเราก็ใส่ถั่วลงไปเลยค่ะแล้วก็รอให้เขาเดือดอีกครั้งหนึ่ง พอน้ำของเรากลับมาเดือดอีกรอบก็ปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็เราจะปิดฝาทิ้งไว้ต่อไปอีกสักสามชั่วโมงค่ะ ครบสามชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะต้มต่ออีกค่ะสักสิบนาที ตอนนี้กบต้มมาครบสิบนาทีแล้วนะคะ เปื่อยเร็วมากเลยค่ะ ดู ถั่วกบเปื่อยเร็วมาก แล้วก็น้ำดูน้ำ น้ำเนี่ย ถ้าปกติถ้าเราจะทำขนมเราก็กินน้ำตัวนี้เลยเนาะ ใส่กะทิใส่น้ำตาลลงไปก็กลายเป็นถั่วดำต้ม แต่ว่าวันนี้กบจะใช้ในการปั้นเล็กน้อย แล้วกบก็จะมีน้ำที่เราต้มเนี่ยเหลือเยอะ เราสามารถทำเอาไปเป็นชาได้นะคะ จะใส่น้ำผึ้งหรือจะใส่น้ำตาลก็ได้ หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้ถ้าใส่สุขภาพนะคะ มีประโยชน์มากค่ะ น้ำถั่วดำถั่วแดงต้มนะคะ ไม่ต้องทิ้งค่ะ เพราะว่าถั่วก่อนที่เราจะต้มเราก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูค่ะข้นมาก ไปค่ะ หลังจากนี้เราจะเอาถั่วไปปั่นค่ะ ตอนนี้กบนำใส่เครื่องปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วกบก็เอาน้ำที่เราต้มถั่วแดงนี้ค่ะ ใส่ลงไปอีกหนึ่งกระบวยประมาณนั้นค่ะ หรือไม่ก็ใส่ลงไปก่อนหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ แล้วกบก็มีกะทิเหลืออยู่นะคะ จากการทำกับข้าว ก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ หมดเลย ก็กะน่าจะประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเหมือนกันค่ะ เพราะมันเหลืออยู่นิดนึง วันก่อนทำแกงพะแนงนะคะ แกงพะแนงเนื้อให้คุณสามี ทีนี้เราก็จะปั่นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าปั่นแล้วมันยังมีการติดขัดอะไรอยู่ ยังยังหมุนต่อไปไม่ได้ เราก็สามารถเพิ่มน้ำเปล่าลงไปได้อีกค่ะ หรือว่าจะใส่น้ำถั่วต้มลงไปได้อีก เหมือนเดิมนะคะ ขอให้มันปั่นได้แบบ smooth นะคะได้แล้วค่ะ ได้แล้ว ละเอียดมาก นี่นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่นี่นี่ เครื่องปั่นเขาดีมากเลยอะดูค่ะ ละเอียดละเอียด ใครปั่นได้เหลวก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ได้เคี่ยวต่อไปอีกค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่เหมือนกบนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งร้อยกรัม ถ้าชอบหวานก็เพิ่มได้ หรือว่าลดลงได้ ตามชอบเลย แล้วก็เกลือตัดหวานเล็กน้อย แล้วก็เปิดไฟเลยค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ของกบนะคะ หรือถ้าใครยังไม่ชินก็ใช้ไฟอ่อนได้ เดี๋ยวคนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลก็จะละลายอีก บางคนอาจจะไม่เลือกใช้กะทิเพราะว่าจะทำให้ไส้บูดเร็วนะคะ ก็จะใช้แค่น้ำกับน้ำมันพืชนะคะ เสียงแมวร้อง แมวร้องกินข้าว ตอนนี้ก็แห้งลงเรื่อยๆแล้วนะคะ เกือบจะได้ที่แล้วค่ะ เราต้องคอยคนเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดกระทะแล้วก็จะไหม้ค่ะ ใช้กระทะเทฟลอนอาจจะดีค่ะ ของกบตัวนี้ยังไม่ถึงกับเป็นเทฟลอนนะคะ เช็คดูยังไงว่าได้หรือไม่ได้ ก็คือตัวของไส้เนี่ยมันจะไม่ติด เอ่อ เขาเรียกอะไรทัพพีเราเนี่ยค่ะ นะคะ ถ้ามันไม่ติดแล้วก็แสดงว่ามันแห้งใช้ได้แล้วค่ะ แต่กบอยากให้ของกบเนี่ยแห้งลงไปอีก นะ คือจะไม่ให้ติดกระทะเลยนะคะ ยิ่งแห้งยิ่งดีค่ะ เวลาที่เราเอาไปทำไส้มันจะได้ไม่บูด ไม่แฉะ ปั้นง่าย ไม่ติดมือ ชิมดูค่ะว่าเราชอบประมาณไหน ความหวานนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่หวานมาก กบยังต้องกวนต่อไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ ยังไม่แห้งพอ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ ไม่ติดกระทะเลย แล้วก็จะไม่ติดไม้พาย เออ เรียกถูกละ ไม้พายนะคะ แบบนี้คือใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ติดเลย เห็นไหมคะ ร่อนดีมากๆ อ่ะ วันนี้ก็จะจับให้ดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ เวลาที่เราปั้น มันก็จะปั้นได้ง่าย อ่ะ ร้อนอยู่นะคะเนี่ย มือกบแดงเลย นี่ค่ะ มันก็จะปั้นได้ง่ายๆ และนุ่มด้วยค่ะ ดูค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ปั้นไม่ติดมือ ไม่แตก นี่แหละค่ะ คือได้ที่แล้วค่ะ ชิมก่อน อืม หอมค่ะ หอมกะทิ ถ้าใส่กะทินี่หอม อืม หวานพอดีค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ เทใส่ชามใบใหญ่ๆแบบนี้ร้อนๆเลยนะคะ เก็บไว้เลยค่ะ วันนี้กบคงไม่ได้ทำอย่างอื่นแล้วนอกจากไส้ขนม เพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ กบเปิดไฟ ปิดไว้อย่างนี้ ถ้าใครจะปั้นก็แผ่ออกมาให้เขาหายร้อนก่อนค่ะ ก็ปั้นได้ทำเป็นไส้ขนม ขนมเปี๊ยะนะคะ กบว่าจะทำนี่แหละค่ะทำขนมปัง ขนมปังฝรั่งค่ะ แล้วก็ใส่ไส้ถั่วลงไปทำซาลาเปาค่ะ พวกถั่วแดงก็ทำเหมือนกันนะคะ อันนี้ถั่วดำถั่วเหลืองทำไม่ต่างกันค่ะ เมนูนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ไส้ขนมถั่วดำ